หลังจากที่ผมกลับมาวันนี้ ผมก็รีบทำการบ้านเพื่อมาเล่าให้สู่พี่น้องฟังว่า งานนี้ มันจับง่ายแค่นิดเดียว ที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ต้น ที่ผมย้ำไว้ตั้งแต่ต้นแต่ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเคยเข้ามาฟังช่องผมไหมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเคยเข้ามาฟังช่องผมไหม นะไปกันทั้งหมดหกคน หายไปคนหนึ่งทำไมไม่มีการแจ้งความ นะหายไปที่ไหน ศพไปฝังอยู่ที่ไหนไปซุกไว้ที่ไหน คนบนเรือต้องมีคำตอบ ทำไมไปด้วยกันเพื่อนหายไปคนหนึ่งไม่รู้ว่า หายไปไหนนี่ก็เป็นจุดสงสัยแล้ว นะครับมันถูกหลอกไปฆ่า แต่สันดานป่าเถื่อนของคนที่บ้ากาม ของคนที่บ้ากาม อยากได้ ความใคร่จากแตงโม ผู้หญิงคนเดียว ที่เกิดมาไม่มีใครเลยไม่มีแบ็คไม่มีอะไรเลย รัฐบาล รู้ทั้งรู้ ว่าใครเป็นคนฆ่า ใครเป็นคนทำใครเป็นคนตันหาจัด ที่จะเอาเงินสี่หมื่นสี่แสนฟาดหัวแตงโม แล้วสิ่งที่ท่านทำไม่ประสบความสำเร็จ ท่านกลัวข้อมูลรั่วออกไป สุดท้ายท่านก็ตัดสินใจฆ่า ทุกสิ่งทุกอย่าง พวกผมรู้ ให้ข้อมูลไปดีเอสไอเยอะแยะ แต่สุดท้าย ดีเอสไอ ก็มีจำนวนคนไม่พอ ตอนนี้เห็นข่าวว่าผบตรต้องลงมาแล้วก็ผมก็อยากให้ผบตรตั้งแต่ผบขอบคุณมากครับตั้งแต่ผบกิติรัตน์ วงเพชร ขึ้นมาเป็นผบผมถามหน่อยพี่น้องเห็นอะไรบ้าง เห็นความเจริญไหมเห็นตำรวจดีขึ้นไหมตำรวจแย่ลงด้อยลงทุกวัน พี่ศรีขอบคุณมากครับ ครับ ตำรวจด้อยลงไปทุกวันทุกวัน นะครับพูดมาได้ยังไงแม้กระทั่งตำรวจแม้กระทั่งข้าราชการแม้กระทั่งนักการเมืองทุกคนเองยังบอกว่าไอ้หมอนี่มันพูดมาได้ยังไง นะ ทุกวันนี้จะพังก็ปล่อยให้มันพังไป คืนอำนาจให้กับประชาชน ประชาชนพวกผมจะได้มีทางเลือกใหม่ พี่น้องประชาชนผมทราบข่าวว่าเร็วๆนี้ จะมีการยุบสภาผมดูแล้วไปไม่รอดเพราะแต่ละคนพูดแต่ละอย่าง มันไม่น่ารับประทานยัดเลยอันนี้พูดตรงๆไม่เข้าหูเลย ไม่น่ารับประทาน ฟังแล้วมัน จะเม่งทำเม่งยังไงก็ไม่รู้ นะครับดูระดับด็อกเตอร์ นะครับ เนี่ยดรตินเนี่ยอาจารย์ตินได้สัมภาษณ์สื่อว่าเคยถามคุณบอลว่าเมื่อสามปีที่แล้ว ไม่ยอมบอกว่าตัวเองเป็นคนเอาเรือออกไปหา แล้วหยุดที่วัดค้างคาว จุดนี้ก็เป็นจุดที่สามารถที่จะบอกได้ชัดเจนแล้วว่าแตงโมไม่ได้ตายในน้ำแตงโมตายบนบก ขอบคุณมากครับคุณ ย่าสุริยา คุณบอลบอกว่าตอนนั้นกลัวว่าคนเห็นเพราะเรือลำเกิดเหตุ ก็เป็นข้อคำถามที่ตามมาแล้วเอาแล้วทำไมต้องเอาเรือ ฟังดีๆนะครับเอาเรือลำที่เกิดเหตุออกไปหาน้องแตงโมทำไมตำรวจไม่ยึดไว้เป็นหลักฐาน คดีแบบนี้ตำรวจต้องยึดไม่ใช่ปล่อยของกลางออกไป นะครับอันนี้คือผิดพลาดของตำรวจละหนึ่งที่ชุดทำงานเพราะว่าตลคนนี้ต้องออกมารับผิดชอบถ้ารับผิดชอบไม่ได้ลาออกไป นะผมเห็นสัมภาษณ์แต่ละอย่างนี่ เสียงก็ บุคลิกและเสียงก็ไม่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 อำนวยให้แล้วอะนะพูดตรงๆเลย แล้วทำไมต้องไปหา แล้วทำไมต้องไปหลบคน ต้องไปอยู่แถวนั้นทำไม เรือลำนี้เป็นเรือที่เกิดเหตุ เป็นของกลางแต่ทำไมไม่เอาเรือจริง ที่ไม่ใช่เป็นของกลางออกไปก็แสดงว่าคนบนเรือไม่กลัวแม้กระทั่งกฎหมาย ไม่ไม่กลัวแม้กระทั่งตำรวจ ที่จะนำกฎหมายออกมา ผมคิดว่า สิ่งที่พวกท่านทำเนี่ยมันค้านไขสายตาของประชาชนไม่ว่านักการเมืองไม่ว่าตำรวจ ไม่ว่าข้าราชการหน่วยใดหน่วยหนึ่งก็ตาม นะครับ ซึ่งเป็นข้อคำถามของผู้ชมต้องถามอีกเยอะ นะครับก็มีคนโทรเข้ามาถามผมเยอะว่าโอกาสของน้องแตงโมมีไหมมี นะซึ่งเป็นคำถามของผู้ชมต้องถามมาอีกผู้สื่อข่าวนักข่าวของเราถาม ถามว่าตกลงอาจารย์ตินพอจะทราบไหมว่าตกลงมีมีเรือกี่ลำ นะครับจากคำถาม จากคำพูดของอาจารย์ติน ได้เผยว่า พ่อของกติกไม่ได้อยู่เรือลำเดียวกับน้องแตงโม อันนี้ก็แสดงว่ามีเรือสองลำอยู่แล้ว มีเรือสองลำอยู่แล้ว นะฮะข้อมูล ของผมคือชัดเจนติดตามมาตั้งแต่ต้น ถ้าของผมไม่ชัดเจนแล้วไม่รู้จะเอาที่ไหนมาชัดเจนกว่านี้แต่ละข่าวผมนำมานี่คือไม่มีการนั่งเทียนเขียน คือกติก ไม่ได้อยู่เรือลำเดียวกับน้องแตงโม แยกจากเรือลำลำหลักพูดแบบนี้ก็แสดงว่ามีเรือสองลำนะครับ แล้วก็มีคนเห็นอยู่ในเหตุการณ์ อ้างเห็นเรือสองลำตีคู่กันมา มาล่างไปสับกัน แล้วก็เจ็ตสกี ซึ่งช่วงเวลาตอนนั้นทำลายของคำให้การของคนบนเรือก็ยังไม่ตรงกับหลักฐานอื่นๆที่ชื่อว่าแตงโมอัดตกเรือตอน ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที มีตอนที่คุณเปิ้ลนาคอนล่าสุดออกมาพูดว่าคนบนเรือโทรหาภรรยาคุณเปิ้ล ตอนสองทุ่ม บอกว่าเพื่อนตกเรือแล้ว สามปีที่แล้วก็ไม่มีเรื่องนี้พูดถึง ก็ไม่ได้เอาหลักฐานเข้าไป หลักฐานที่สำคัญสำคัญตำรวจเอาทิ้งหมด นะครับแล้วก็มาสั่ง ลงลงทัน ตำตำรวจสี่คน ลงทันแบบไหนครับ ก็คือออกไป นั่งเฉยๆ มีเงินเดือนให้ นะครับเมืองไทยเต็มไปด้วยอิทธิพลนักการเมืองตกเป็นเบี้ยล่างของนายทุน ตำรวจตกเป็นเบี้ยล่างของนักการเมือง ข้าราชการประจำต้องประจบสภเอาใจนักการเมืองแต่พวกผมไม่จำเป็นต้องไปพึ่งนักการเมือง สังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าเมื่อข่าวน้ำท่วมไม่ใช่ฝีมือของนักการเมืองสสทุกคน ประชุมในสภา แทนที่จะงดการประชุม ให้สสทุกคนกลับบ้านก็คือหนึ่งแล้วที่มองเห็นชัดเจนว่ารัฐบาลชุดนี้ทำงานไม่เป็น อันนี้พูดตรงๆประชุมสภามันสำคัญตรงไหนมันก็เป็นสื่อน้ำลายถล่มไปถล่มมา แต่ชาวบ้านที่ อพยพหนีน้ำไม่ทันตายก็เยอะของพังก็เยอะ แล้วท่าน เมื่อเศรษฐกิจ จะเข้าที่ ท่านก็มาบอกว่าจำเป็นต้องไปรับผิดชอบภาระของเกษตรกรไหม ถามจากใจท่านดูใจท่านเกิดจากอะไร ฉันไม่เป็นคนต่างจังหวัดท่านหาอยู่กินอยู่ในที่เจริญ ไม่มีไม่มีนาไม่มีหญ้าไม่มีต้นไม้ไม่มีหญ้าไม่มีการเกษตรท่านพูดได้ท่านพูดไม่เป็นท่านหุบปากไว้ปล่อยให้คนเกษตรกรที่สสที่คุกคีอยู่กับ ชาวนา ชาวนาเนี่ยเหมือนทหารนะครับ เหมือนเปรียบเสมือนขี่คนบนหลังควายในชาวนาเนี่ยก้มก้มเงยเงยไหนจะต้องลำนาไหนจะต้องอะไรไหนจะหอยเชอรี่จะกินนาข้าว ไหนเวลาข้าวออกมา นกก็จะมากินเปลือกข้าวโอ้โหไหนจะผ่านโรงสีโรงสีก็ไปผ่านพ่อค้าคนกลางอีกโอ้โห แล้วท่านคิดว่าพวกผมเนี่ย ไม่ได้กินข้าวหรือครับ พวกผมกินข้าวนะ ไม่ได้กินอุจจาระเหมือนพวกท่านจำไว้นะครับ เมื่อประเด็นมีอยู่ขออนุญาตเพิ่มเติมตรงที่เมื่อคืนเวลาสักครู่อาจารย์ปานเทพได้คุยกับคุณอุ๊ดว่า ได้เวลาที่ชัดเจน ตรงได้ตรงกับเวลา ยี่สิบสอง จุดสิบเอ็ด นาที เรือผ่านสะพานสังฮี ข้อมูลที่มีการทราบเมื่อสามปีที่แล้วก็ต้องพิสูจน์เหมือนกันสิ่งเหล่านี้ก็ต้องเอาเข้าไปในสำนวน นะครับ มาตั้งกรรมการชุดใหม่ขึ้นมาเสียดายเสียดายแตงโมไม่มีทายาทถ้ามีทายาท ให้อุทธรณ์คดีนี้ตัดสินถ้าไม่รับแต่เขาไม่มีใคร มีสามีก็พึ่งไม่ได้ใจนิดเดียวแค่นี้จะไปทำอะไรได้ แล้ววันมันมีแต่กินน้ำหวานไม่เคยคิดว่าคนที่กินน้ำหวานเราความคิดไม่เป็น นะหัวเราะอย่างเดียว นะครับ อาจารย์ปานเทพได้คุยกับคุณอุ๊ด ได้เวลาชัดเจน ตรงเวลา ยี่สิบสองจุดสิบเอ็ด นาทีเรือผ่านสะพานสังฮี ข้อมูล ที่มีการทราบเมื่อสามปีก่อนแล้วก็ต้องพิสูจน์เหมือนกัน ก็ต้องยืนยันผลตามนั้นเพราะ เป็นวิทยาศาสตร์แต่ปรากฏว่า เรายิ่งจะมาทราบภายหลังว่าจากสามปีผ่านไปตรงนี้น่าจะเป็นคำถามว่าทำไมข้อมูล จึงไม่ตรงกัน แล้วก็ปรากฏว่าคุณอุ๊ดยืนยันว่าข้อมูลตรงนี้ชุดนี้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วในเมื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วผมพิสูจน์ผลการตายของแตงโมทำไมลงมาเป็นว่าอุบัติเหตุ ทำไมไม่ลงว่าฆาตกรรม เราต้องตรวจสอบต่อ ตกลงคุณอุ๊ดก็ให้ข้อมูลไปหมดแล้ว แล้ว ให้การอย่างไร เพื่อจะได้ยืนยัน และข่าวถามต่อว่าถ้าคุณอุ๊ดให้ข้อมูลไปแล้วตำรวจไม่เอาเข้าสำนวนมันทำอะไรได้หรือ ตอนนี้ก็ยังไม่สาย ถ้านายกจะมีความคิด นายกอาจจะเด็กเกินไปอายุสามสิบแปดถ้ามีความคิด นะก็ปรึกษา ว่าสมควรเรียกผบ.คนปัจจุบันมาไหมเพื่อมาทำการรื้อคดีไหม ไม่รื้อคดีไม่ได้ก็จริงแต่ส่งหลักฐานเพิ่ม เพราะ วันที่ยี่สิบสามพฤษภา ศาลก็จะตัดสินแล้ว นะครับพี่น้องลองคิดดูว่า แต่ว่าผมนำเรียนไปเลยว่าเรือพันสะพานสังฮีตอนเวลา ยี่สิบสองจุดสิบเอ็ด นาที ข้อมูลตรงมีความสำคัญ เพราะเราจะได้เวลาเช่น ยี่สิบสอง นาทีผ่านไปจนกระทั่ง จุดที่น้องแตงโมตกเรือผ่านไปแล้วกี่นาทีระยะทางได้เท่าไหร่ สัมพันธ์กันไหม และข้อมูลนี้ไม่ได้รับการเปิดเผยเมื่อสามปีที่แล้วก็สรุปแล้วหลักฐานสำคัญสำคัญตำรวจโยนทิ้งถังขยะหมด ไม่มีการนำออกมา พี่น้องเชื่อหรือยังว่าพวกเรา แต่ละคน เป็นยังไงบ้าง พวกเราลำบากไหม มีไหม เมื่อปีสี่หนึ่ง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดฟองสบู่แตกพวกเราก็ยังไม่เดือดร้อนขนาดนี้แต่ทุกวันนี้ พวกเราอยู่กันในสภาพไหน เหมือนผีซ้ำลำพลอย น้ำท่วม ตามด้วยโควิดโควิดตามด้วยน้ำท่วม รัฐบาลไม่เคยช่วยเลย รัฐบาลมัวแต่เถียงกันในสภาแต่พี่น้องประชาชนพวกผมลงพื้นที่พิธีกรบางคนอุ้มท้อง ไปสร้างภาพก็มี นะ องค์การของผม เป็นองค์กรอิสระไม่เคยได้รับการเรียอะไรจากใครและไม่มีอำนาจออกไปเรียอะไรใคร ฉะนั้นผมเรียนให้ทราบว่าผมพูดทุกอย่าง ผมรับผิดชอบคำพูดผมแล้วจำไว้ว่า ผมทำงานผมไม่กลัวใครทั้งนั้นผมใช้ระบบกฎหมายบังคับ นะครับไม่จำเป็นต้องมีเส้นมีสาย นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจนด้วยกฎหมาย นะครับแล้วมีอีกตอนหนึ่ง ดี เอส ไอ รับสืบสวนคดีแตงโมว่าคืบหน้าพรุ่งนี้ ชุดทำงานทั้งหมด ชุดทำงานทั้งหมด ก็จะมาออกมาแถลงข่าวหลังจากที่ผมกลับมาวันนี้ ผมก็รีบทำการบ้านเพื่อมาเล่าให้สู่พี่น้องฟังว่า งานนี้ มันจับง่ายแค่นิดเดียว ที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ต้น ที่ผมย้ำไว้ตั้งแต่ต้นแต่ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเคยเข้ามาฟังช่องผมไหมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเคยเข้ามาฟังช่องผมไหม นะไปกันทั้งหมดหกคน หายไปคนหนึ่งทำไมไม่มีการแจ้งความ นะหายไปที่ไหน ศพไปฝังอยู่ที่ไหนไปซุกไว้ที่ไหน คนบนเรือต้องมีคำตอบ ทำไมไปด้วยกันเพื่อนหายไปคนหนึ่งไม่รู้ว่า หายไปไหนนี่ก็เป็นจุดสงสัยแล้ว นะครับมันถูกหลอกไปฆ่า แต่สันดานป่าเถื่อนของคนที่บ้ากาม ของคนที่บ้ากาม อยากได้ ความใคร่จากแตงโม แตงโมเป็นผู้หญิงที่มีศักดิ์ศรีกู้ความศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงขึ้นมา โดยไม่ยอมขายตัว สี่แสนเงินน้อยไหม ซื้อบ้านเล็กๆได้หลังหนึ่ง ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ พี่น้องประชาชนย่อมเห็นอยู่แล้วว่าศักดิ์ศรีของผู้หญิงบางคนก็ซื้อไม่ได้บางคนก็ซื้อได้ คนที่ตัณหาจัดพึงสังวรไว้ว่าเงินของคุณไม่มีราคาไม่มีค่าสำหรับผู้หญิงระดับเขาก็ไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่ สวยหรือเป็นอะไรก็ผ่านการมีสามีมาแล้วสองสามคน ถ้ายังสู้ถึงสี่แสน สี่แสนเขายังไม่เอาท่านเลยแสดงว่าหน้าตาท่านทุเรศมาก นะหน้าตาท่าน บ่งบอกถึงว่าท่านเป็นคนที่บ้ากามนะ ขอบคุณมากครับ นะสี่แสนน่ะ โอ้โหเป็นผู้หญิงบางคนเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นผู้หญิงบางคนนักแสดงทุกวันนี้ไม่ต้องสี่แสนเราก็แสนเดียวก็ไปแล้ว นะ ก็พูดกันตรงๆขอบคุณมากครับคุณมาสิธรครับมาสิธรใช่ไหมขอบคุณครับที่ได้เมตตาให้ดอกไม้ผม ผมจริงๆแล้วผมจะหลีกเลี่ยงในการลงพื้นที่ แต่ผมก็สงสารพี่น้องประชาชนแต่ละคนบอกว่าโดนทนายเอาเงินไปแล้ว สามสี่ แสนแต่ไม่ได้ผลก็จะไปได้ผลได้ไง ในเมื่อทนาย ไม่รักอาชีพของตัวเองก็จะได้อีกหน่อยก็ค่อยๆหมดไป ทนายกินสองข้าง เถียงไม่แตกต่างกับนักการเมือง เถียงกันบนศาลเถียงกันในสภาออกไปข้างนอกเราคือเพื่อนกันแต่ ลูกความ ตกเป็นเหยื่อ เรารู้กัน ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ ผมก็ได้หมายความว่าทุกคนเท่าที่ท่านผ่านมาท่านมองออก ทนายคนไหนดีทนายคนไหนไม่ดี นะทนายไม่ดีหลายคนก็อยู่ในคุก ทนายดีๆก็มีเยอะ แต่คนไม่จ้างเพราะพูดไม่เก่ง กับคดีของแตงโมจะให้ผมฟันธงไหมล่ะว่าใคร ขอบคุณมากครับคุณชันรงค์ขอบคุณมากครับ ผมฟันธง คมเรือโดนแน่จะจะถึงวงการผู้วงการไหม ผมอยากให้ท่านประยุทธ์มาทำหน้าที่นี้ และจะชี้เลยว่าไอ้คนนี้แหละ ที่มันบ้ากาม หรือหาคนที่กล้า ไม่ใช่เอาคนที่เห็นแก่พรรคเห็นแก่พวก ช่วยกระทั่งคนที่มันผิดเหรอ เหตุผลเหรอกูอยากได้ผู้หญิงคนนี้เหรอ มันไม่ให้กูกูสั่งฆ่า นี่เหรอ ลูกผู้ชายนี่เหรอนักเลง สวะอันธพาลไม่ใช่นักเลงบอกให้นักเลงไม่ทำแบบนี้ นี่เหมือนสุนัขรอบกัด รวมหัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเอาศพเข้าเคลื่อนย้ายไปว่าเล่นขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเอกสารสำคัญไม่ส่งเข้าไป ดึงออกสำนวนมันก็อ่อน